วันนี้เราก็ได้ไปหาข่ามานะคะ เป็นข่าแดงนะคะ แล้วก็มะละกอ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปลูกมะละกอกับปลูกข่ากันนะคะ
ไปอะ ไปปลูกของกันดีกว่าเราเจ้าของเขาบอกว่าให้เป็นดินมูลๆก็ขุดไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาดินมาถมให้มันเป็นมูลไง แล้วก็ล้อมข้างนอกนี้
ต้องขุดให้กว้างเลยเหรอ
ต้องกว้างหรอกเอาแค่พอประมาณมั้ง แค่ไม่ให้มันล้มปะ อืมเดินเติบโตไหมอย่างนี้ไง ไม่ขุดยาก
อืมเหมือนงูเลย
น่ากินไหม ขดกลมๆบ้านเราต้องหา ขยายพันธุ์ โอ้โห โอ้โห ไอ้เจ้า
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
ดินเขาดี
เขาเรียกว่าดินภูเขา
โอ้โห เออ
มีแร่ธาตุอาหารเยอะนะเนี่ยดินภูเขาอ่ะ
ถ้าขุดเป็นคืนนี่เห็นไฟแลบเลยอืม
อุ้ย
อืม อืม
อืม
ทรัพย์สมบัติ
<laughs> เอาปุ๋ยมาลองข้อไอเอาปุ๋ย
เอาปุ๋ยมา
เอาปุ๋ยมาลองก้นไหม
ไม่ต้อง
ปลูกได้เลยเหรอ
เอาดินเขานั่นแหละเออเดี๋ยวเรามูลมูลให้มันให้เราค่อยใส่แล้วเดี๋ยวเรา
อันนี้เป็น เป็นมะละกอพันธุ์อะไรนะคะพ่อ
เชี่ยอะไรวะ เตี้ยกลางดงเออ
นะ อีเตี้ยกลางดง
อีเตี้ยกลางดงมึง
หืม
อีเตี้ยกลางดง
เตี้ยกลางดง
ที่สองตัวนั้นก็เอามาปลูกเลยก็ได้เนี่ย
เออเดี๋ยวนะ
ไปไหนอ่าลงมาลงเลย จะกินหรือไงไส้เดือนนะหิวนึกว่าเป็นมาม่าหรือเ
ดกดก
ปล่าไส้เดือนไส้ดิ้น ไอ้ดิ้นอ่าทำงานไปเรายืนให้กำลังใจ <laughs> เรายืนให้กำลังใจนะครับอันนี้ก็คนงานเราจ้างมานะครับจากประเทศอิสราเอลเอลเอลนะ ปลูกมะละกออีเตี้ย อีเตี้ยมะละกอเตี้ยกลางดงแต่คนปลูกกับอีเตี้ย ต้นที่สองนะครับแล้วก็เดี๋ยว <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปเอาแขกดำใช่ไหมใช่ปะวะ
ไข่ ใช่
อ่าเดี๋ยวเราไปเอาแขกดำลงอีกสองต้น ก็เป็นเตี้ยกลางดงสองต้นนะ แล้วก็แขกดำสองต้น โอเค ดูกันต่ออีกสองต้นนะแล้วเดี๋ยวเราจะหาที่ปลูก กระชาย เฮ้ย ไม่ใช่สิ อะไรนะ กะคา <laughs> เออ อันนี้เป็นอะไรแขกดอย
อันนี้แขกดำ
อ๋อนึกก็มะละกอพันธุ์แขกดอย
อันนี้เหมือนจะไม่รอดเลย
อ๋อ อันนี้สองต้นคู่ใช่ไหม
สองต้นคู่
แล้วเราจะแยกได้ไหม หรือว่าต้องปลูกหลุมเดียวกัน
แยกได้จ้ะ
กูจะดูนะแยกได้จะตายหรือเปล่า อันนี้คือแขกดำ
สภาพมันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
สามต้น อันนี้มันหัก นี่ อันนี้หัก เพราะว่าไก่ พี เอฟ ไก่ พี เอฟ อยากลองชิมไง ก็เลยชิมไป อันนี้มันแตกใบมาใหม่ อันนี้ก็หัก พี่เจี๊ยบทำไว้อย่างสวยงามมาก การปฐมพยาบาลเบื้องต้น อ่ะ เดี๋ยวปลูกต่อ ขุดหลุมก่อนเนาะ ตรงต้นนั้นแล้วก็ตรงต้นนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหน
ไม่ต้องท้อแน่เลย
เออตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ สรุปจะให้แยกใช่ไหม
แยกได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่ต้องแยกกลัวตายเสียของ
แยกได้อยู่ ป้า
ท่อน้ำอยู่ตรงไหนวะ
หัวแม่นี่แหละ
ซ่อมท่อน้ำอีกแล้ว โอ้ยต้นหญ้าฮะ
ไม่สนุกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยงู เฮ้ยด้วง อุ๊ย
ไม่ดิ้น
โอ้โหมันไหลตามน้ำมาเปล่าพ่อ
นี่ดิ้น อันนี้ไอ้ด้วง อืม ดูดิ
นี่
ไม่ยอมอยู่นิ่งหรอก
อืม
แค่นี้แหละปลูกได้
โอ้ยโคตรน่ารักเลยขอบคุณครับ
ในงานมันต้องมีข้าวหลามกินเนี่ย แขกดำลงแล้วนะครับ ต้นเล็กนะครับแขกดำ
ต้นจิ๋ว นี่ จะรอดไหมเนี่ย
โอ้มีต้นเลยอะเอาดินรองเลยไม่ได้แล้วกบดินไปปุ๊บน้ำขัง
ฮะ
กดลึกเกิน
อุ้ย
สูงๆหน่อยเพราะว่าเรามูลดินได้ไงป้าเขาบอกว่าคน ที่ปลูกอะเขาบอกให้เอา ดินมูลข้างบนไม่ให้เป็นแอ่งถ้าเราลงไปเป็นแอ่งมันก็เรียบร้อยเลย แต่มันก็หมดฝนแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจว่ะพายุเข้าเยอะเหลือเกินช่วงนี้
พายุเข้าเดี๋ยวตกอาทิตย์หน้าอีกสองสามวัน พ่อจะขุดทำไมวะ
เออแค่นั้นแหละ ได้ไหม เออกบแล้วเดี๋ยวเราไปเอาดินมากบประมูลให้สูงสูง อ่ามะละกอเสร็จแล้วใช่ไหม ปลูกมะละกอเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขุด ปลูกข่า อีกที่หนึ่งเนาะ นี่ เป็นแถวเป็นแนวดีไหมนะเหมือนจะดี <laughs> เหมือนจะเป็นแถวเป็นแนวดีว่ะ เออ เดี๋ยวรอรอดูตอนโตเพราะว่าตรงนี้เป็น อะไรนะมะละกอกับกล้วยใช่ไหมนี่มะละกอกล้วยชะอมนะครับผมแล้วก็ถัดมานิดนึงก็เป็นแก้วมังกรนี่เดี๋ยวแก้วมังกรเราจะเปลี่ยนโฉมใหม่ละ ใจเย็นๆ แล้วตัวนี้มันนอนเฝ้าแม่มันเนี่ย โอ้เห็นในโทรศัพท์อะตัวใหญ่กับตัวเองอีกอะ ลักกี้อะเออ ใช่ไม่รักแล้ว ลักกี้อะพ่อจะซื้อพิทบู พ่อไม่รักลักกี้แล้ว เบื่อ ปัญญาอ่อนเออนอนน้ำลายยืด ไปหาที่ปลูกข่าดีกว่า ปลูก อะไรนะ
ตอนนี้หาที่ปลูกข่ากันอยู่นะครับ
ปุ๋ยแล้วมัน
นี่แล้วเราก็ได้โคกตรงนี้ เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าต่ำน้ำมันจะท่วม
น้ำท่วมตาย
ต้นสูงมากใช่ไหม
ก็น่าจะพอ
โอ้ดูดิ ถ้าปลูกตรงนั้นอะน้ำท่วมแน่ๆ ตรงเตียงยืนอะ
ครึ่งนักแข้งอ่ะ แต่น้ำมันก็ไม่ท่วมขังนะอย่างเงี้ยมันก็แค่วิ่งผ่าน กันนะ
เหรอ ว่าไงนะ
ใครวางตรงนี้ให้ขุดเป็นบ่องใหญ่อย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วก็วางตรงนี้หัวอย่างนี้หัวตรงนี้หัวสี่มุมห่างๆกันแล้วมันจะได้ลามหากันอย่างนี้
โอ้ แล้วนี่มันใกล้ต้น
มันจะแบบว่าเฮ้ยพวกเดียวกันอยู่ตรงนู้นนี่ว่าไปหากันดีกว่าอะไรอย่างนี้ไงเหมือนหลอกอ่ะ
อ๋อต้องลามเงี้ยเหรอ
เออแบบมึงเป็นญาติกันนะเว้ยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวค่ะต้องให้ผู้ชายปลูกนะคะ ให้พี่เอฟปลูกมันจะได้ แข็งแรง
มันจะได้เป็นไข่ใหญ่ๆเอ้ย
ทนทาน <laughs> เอาต้องแยกอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้อะมั่วเอา
เอา โอ้วางอย่างนั้น
ประมาณนี้
ไม่ได้ไกลกันเลยนะพ่อ
จะเดี๋ยวสิ
โอ้โห ขุดอย่างกว้างเลย อืม จะได้แตกออกลูกออกหลานไปหากัน
อืม อย่างนี้แล้วก็กบ
นี่
ลึกไปปะวะ
มาใกล้มาใกล้ต้นอันนี้มากไปเปล่า
อย่ากบลึก เดี๋ยวจะขุดกินยาก
ทฤษฎีเยอะ
จริงกบลึกก็ขุดกินยากดิ
มือแม่เหม็นมา นี่ จะรอดไหมนะ ตาแบบจริงจังมากเลยพ่อ
โหตั้งใจมากเลย ปลูกมากี่ปีก็ไม่รู้ขาเนี่ย
ปลูกมาเกือบยี่สิบปีแล้ววะเนี่ย ไม่เคยได้กินสักที
โอเคไม่ต้องลึก
โอเค เสร็จแล้วนะครับ
เย้ตอนนี้เราก็ทำงานเสร็จภารกิจวันนี้แล้วนะครับปลูกอะไรบ้างนะ
มะละกอ
มะละกอกับข่าเรียบร้อยแล้วอ่า ก็เป็นเป็นว่าคลิปนี้เราทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไอตัวล่างกระดุกกระดิกใหญ่แล้ว ตัวล่างบอกไม่เห็นได้เข้ากล้อง อยากเข้ากล้องเห็นไหมเนี่ย
สัก สักคลิปได้ไหมลูก
เออต้องมีไงไม่มีเดียวไม่ได้โอเคนะคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนเนาะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย